สวัสดีครับวันนี้พามาชมตลาดห้วยขวางนะครับ ที่ตลาด ห้วยขวางตอนนี้บรรยากาศประมาณ4 โมงเย็นนะครับ คนก็จะคึกคืนหน่อย4 โมงเย็น แต่สถานการณ์แบบนี้ก็ยังถือว่าเงียบนะครับ ที่ตลาด ข้างบนก็จะเป็นโซนของเนื้อสดนะครับ เนื้อสดเป็นแผงนะครับข้างบน เอาปลาทู50จับให้พี่เลยก็ได้ ปลาทู
50ใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
เอากะเพราให้พี่หน่อยสี่กรัม
อันนี้ค่ะ
กะเพรา
ตลาด ร้านผักนะครับ